พอพ่อกับแม่เขาทิ้งกัน หนูก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะ บางวันก็ท้อค่ะ ก็คิดว่าทำไม ถึงชีวิตต้องมาเป็นแบบนี้
หัวใจกว่าจะแกร่งได้เท่าวันนี้ต้องเจอกับปัญหาและบททดสอบกำลังใจตั้งแต่อายุเพียง สิบสอง และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด
ถ้าหนูไม่เจอปัญหา หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า จะเก่งไหม จะอดทนได้แค่ไหน จะพยายามได้เท่าไหร่ค่ะ
วิกฤตครอบครัวพลิกผันชีวิตให้ต้องดิ้นรน
เพื่อนสอนว่าต้องออกหาเงินเด้อ เพราะว่าถ้าพ่อแม่อันปะกันกะจังได้ซอยแบ่งเบาภาระอย่างหนึ่ง เอาชุดเล็กชุดใหญ่คะ เอาน้ำอะไรคะ ขวัญชุดใหญ่กินหมี่ตัวสี่น้ำเปล่าเด้อ
คือเลิกกับพ่อน้องได้ เอาจริง ๆ แล้วก็ปีกว่าค่ะ ปีกว่า ก็คือ เราหาเลี้ยงกันเองโดยตลอดค่ะ
ตอนพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ก็ดิ้นรนก็หาเงินค่ะ ถ้าหนูไม่ทำก็ไม่มีเงินค่ะ แล้วก็ แม่ก็จะยิ่งยากกว่านี้ค่ะ ต้องไปทำค่ะ เพราะ จึงจะช่วยแบ่งเบาภาระแม่ได้บ้างค่ะ
ลำพังรายได้ของแม่ไม่พอส่งเสียลูกๆ ตาลจึงเริ่มหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรง รับจ้างที่ร้านเจ๊ดำตั้งแต่เรียนอยู่เพียงชั้นประถม
เนื้อโปรตีนมันดี สามจาน และกุ้งหกจาน โอเค
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เนื้อสาม กุ้งหก
เขามีความตั้งใจสูงค่ะ เรื่องครอบครัวแตกแยกก็อีกสาเหตุหนึ่งค่ะ แต่ความเสมอต้นเสมอปลายของแกก็คือ แกเป็นคนขยันค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้เวลาหลังเลิกเรียน ทำงานตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนกว่าจะปิดร้าน สามถึงสี่ ทุ่ม
แรกๆก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ หลังๆก็ถนัดขึ้นค่ะ ได้ความอดทนค่ะ และความพยายามค่ะ อุปสรรคก็คือ ยกเตา ถ้าถ้าสายสายเตามันขาดมันก็สิไฟสะเก็ดไฟมันก็สิกระเด็นใส่เฮามันก็จะขาก็จะบวมค่ะ
เอาสูตรใหญ่สูตรหนึ่งได้จริงๆนะ
ค่ะ
เด็กตัวแค่นี้ เขาก็ทำได้แค่นี้ก็ ก็ดี ก็ยังดีใจกับลูกว่าเขาเขา เขาสามารถดูแลตัวเองได้
ปัญหาครอบครัวและความจำเป็นทำให้พ่อแม่ต่างแยกไปคนละทาง ทุกวันนี้ตาลอาศัยอยู่ในบ้านนี้กับพี่ๆและน้องๆ
แม่ไปทำงานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ อยู่ที่บ้านน้ำม่วงค่ะ อำเภอเรนูค่ะ หลังจากทำงานเสร็จตอนเช้าก็มาหาลูกค่ะ อย่าไป
ตาลพับเสร็จหรือยังเมย์มาอ่านหนังสือหรือยัง ถึงอยู่ตรงนั้นแล้วก็ มาแทบทุกวัน ทุกวันค่ะหมา เพราะว่าต้องมาดูแลเขาอยู่แล้ว ให้เขารู้ว่า เรายังมีให้เขาอยู่ ยังมีเขาอยู่ไปด้วยกัน
ไม่เฉพาะตาลเท่านั้นที่พยายามเพื่อครอบครัว แม่และน้องๆก็ช่วยประคับประคองปากท้องไปด้วยกัน
แม่พยายามก็คือว่าต้องหารายได้พิเศษค่ะ ต้องหางานทำทุกวันค่ะ ถ้าไม่หาก็จะไม่ค่อยมีเงินให้น้องไปโรงเรียนนะคะ
ถึงจะลำบากตอนนี้แต่เราก็ยังอยู่ใกล้ลูกเรา เราก็สามารถสอนลูกเราได้ ให้ความรู้สึกว่าเออว่าลูกเนี่ยยังมีแม่อยู่
ใจมีฝันอยากคว้าปริญญาให้แม่ภูมิใจ ตาลวัย สิบสี่ จึงแบกรับภาระด้วยความอดทน
ตานี่ช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่า เปรียบเสมือนกับเพิ่นหาเงินเรียนเอง ส่งเสียตัวเอง หวังในตัวตาลหวังมากที่สุด หวังอยากให้เขา ในปริญญาเหมือนเหมือนอย่างที่เขาพูด
ตัวเด็กก็ อยาก ได้เรื่องเรียนแต่ว่า เขาทุนในชีวิตเขายังไม่พร้อมนะคะเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องดูแลตัวเองแล้วก็สร้างทุนตัวเองด้วยเราต้องพัฒนาตัวเองคือในอาจจะหนักกว่าคนอื่นแต่เขาก็มีความสุขอยู่ตรงนี้
ให้กำลังใจตัวเองว่า สู้ๆต้องทำได้
มีกำลังใจให้สู้ไปด้วยกัน ใจยังมีหวังให้สู้ไปได้ไกล
หนูคิดว่า อืมใหญ่มาแล้วต้องผ่านมันให้ได้ เรื่องราวต่างๆก็ต้องลบมันทิ้มไปแล้วก็บ่ต้องไปคิดมัน ใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดีที่สุด
พ่ายใจตัวเอง เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส มอบทุนการศึกษาให้ตาล เด็กหญิงสุนิสา ธนดี จนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัว รวมทั้งโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนพระซองสามัคคีวิทยาด้วย การให้โอกาสคือให้อนาคตของคนเก่งหัวใจแกร่ง นอกจากนี้โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส ยังมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับน้องๆด้วยค่ะ
สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี
คนเก่งหัวใจแกร่งจากทั่วประเทศเดินทางมาร่วมกิจกรรมค่ายสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบเอ้ามันจะถูกไม่เสียบ
ได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้การสร้างอาชีพใหม่จากเพื่อนคนเก่งหัวใจแกร่งแจ๋ม
หนูจะวางน้องอุ่นใจก่อนนะคะ
วรนุชสารการ
ทาให้พอดีนะคะ ก็คือเราต้องทาให้พอกับที่เราจะวางน้องอุ่นใจอะค่ะเมื่อนั้นถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วอะแล้วกาวมันไม่ถึงน้องอุ่นใจอะมันก็จะหลุดได้ค่ะ บนกระเป๋าที่เราจะวาง เราก็หนูจะเอาน้องอุ่นใจวางไว้ตรงนี้ค่ะ ดีใจค่ะที่แบบได้มาสอนน้องๆได้มาสอนพี่ๆอะค่ะแล้วก็คืออยากให้แบบ อยากให้ น้องๆพี่ๆมีรายได้เสริมด้วยค่ะ
ถ้าอยากทำก็เอาไปสานต่อได้ค่ะ
กิจกรรมนี้ฝึกความอดทน คือมันฝึกความละเอียดอ่อนของเรา แล้วก็สามารถนำไปสานต่อได้ก็คือทำเวลาว่างของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มันจะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเองด้วยค่ะ
หากคุณผู้ชมพบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกเล่าเรื่องราวมาได้นะคะที่แฟนเพจสารรักคนเก่งหัวใจแกร่งและช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆสวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ